สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดี แรมสองค่ำเดือนแปดปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ หนึ่งในสามแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณ เศรษฐาทวีสิน อดีตแม่ทัพใหญ่ในเครือแสนสิริ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ มีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์เส้นทางนายกกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันที่ สอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า การประชุมระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและ รายงานความคืบหน้า การหาเสียงสสและสวสนับสนุนให้โหวตนายกรัฐมนตรีรอบสามนะครับพรรคเพื่อไทยได้ขอให้พรรคก้าวไกลถอยในกรณีแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เนื่องจาก บรรดาพรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในขั้วของ แปด พรรคที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู จะตั้งรัฐบาลปัจจุบันนะครับ รวมถึงสวมีความกังวลใจในเรื่องนี้และไม่สามารถที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี ให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ พรรคก้าวไกลยืนยันไม่ยอมถอยในเรื่องนโยบาย แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังกล่าวทำให้ พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องขอสลาย แปด พรรคที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ปัจจุบันนะครับ โดยพรรคเพื่อไทยจะไปจับขั้วใหม่ เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเอง เพื่อเป็นการผ่าทางตันหาทางออกให้กับประเทศ โดยพรรคเพื่อไทย ยืนยันหนักแน่นว่าจะต้องไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ และยังกล่าวอีกว่าขณะพรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำนั้นเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้า หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นทุกพรรคสรุปการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญมีความเห็นชัดเจนยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์และไม่เห็นด้วยในการ แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สรุปได้ว่าพรรคเพื่อไทยขอถอนตัวจากการร่วมมือ กับพรรคก้าวไกลและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลและร่วมกับพรรคใหม่โดยเสนอชื่อหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคคือคุณเศรษฐาทวีสิน ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เป็นการต่อไปนะครับ เหตุการณ์ก่อนการแถลงข่าวสลายขั้วของพรรคเพื่อไทยดังนี้นะครับ นายมูฮัมหมัดนอวัฒานะครับ ประธานสภาได้เลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามออกไปอีกครั้งนะครับ ครั้งแรกเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ ครั้งที่สองนะครับ สี่ สิงหาหกหก นะครับ ครั้งต่อไปก็ยังไม่ได้กำหนดนะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เลื่อนประชุมหารือกับ แปด พรรคร่วม เอ็ม โอ ยู โดยไม่แจ้งกำหนดการก่อนหน้าที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหานะครับ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวสลายขั้วกับพรรคก้าวไกลและ แปด พรรคที่ร่วม เอ็ม โอ ยู ได้มีมวลชนแสดงความไม่พอใจโดยการเผาหุ่นและสาดสีแดงณ หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับ และหลังจากการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยนะครับ คุณชัยวัฒน์ตุลาธนนะครับ ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลออกมาปฏิเสธว่าพรรคเพื่อไทยมิได้มีการหารือในการให้ถอยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่อย่างใดนะครับ ล่าสุดในวันที่ สาม สิงหาคม หกหก นะครับนายมูฮัมหมัดนอวัฒาประธานสภานะครับได้เลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามแบบไม่มีกำหนดอีกครั้งนะครับ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนการรับคำร้องกรณีเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำนะครับ และล่าสุดแต่เดิมพรรคเพื่อไทยจะมีการแถลงจัดตั้งรัฐบาลกับขั้วใหม่ก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ สี่ สิงหานี้เดิมแจ้งไว้วันที่ สาม สิงหาคม หกหก นะครับ ก็มีการเลื่อนออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้แยกทางกับพรรคก้าวไกลและ แปด พรรค ร่วม เอ็ม โอ ยู มีประเด็นที่ต้องน่ากังวลก็คือ หนึ่ง นะครับ ก่อนหาเสียงนั้นพรรคเพื่อไทยเคยกล่าวไว้ว่ามีลุงไม่มีเรานะครับ สอง โดยเฉพาะคุณเศรษฐาทวีสินนั้นถึงกับเคยกล่าวไว้ว่าให้สื่อมวลชนเป็นสักขีพยานในการไม่ร่วมกับสองลุงนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั้นบอกว่าให้จำหน้าดิฉันไว้ซึ่งเรื่องของลุง มีลุงไม่มีเราเช่นเดียวกันนะครับ สี่นะครับนายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เคยกล่าวไว้ว่าหากร่วมงานกับสองลุงจะขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค ห้านะครับพรรคเพื่อไทยนั้นเคยไล่งูหนูตีงูเห่าก่อนหาเสียงนะครับรับไม่ได้กับนโยบายบางอย่างของพรรคการเมืองอื่นนะครับเคยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารแบบเสียเสียหายหายนะครับที่สำคัญรัฐบาลของดร.ทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นถูกทำรัฐประหารถึงทั้งสองรัฐบาลนะครับการฉีก เอ็ม โอ ยู กับแปดพรรคก่อนหาเสียงนั้นกล่าวได้ว่าเป็น ตนนั้นเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะครับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนจึงเป็นการบ้านที่ยากยิ่งในการหาคำตอบของพรรคเพื่อไทยนะครับประเด็นที่น่าเห็นใจพรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าหากต้องร่วมงานกับพรรคก้าวไกลก็จะมีประเด็นในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งถือเป็นความอ่อนไหวในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นกันนะครับประกอบกับดร.ทักษิณชินวัตรนั้นซึ่งถือเป็นจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยมีหมายกำหนดกลับมาตุภูมิแบบกระชั้นชิดอันมีผลในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณเศรษฐาทวีสินกันเลยกันละกันนะครับคุณเศรษฐานั้นเกิดวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก นะครับตรงกับวันศุกร์แรมเจ็ดค่ำเดือนสามปีขานในทางสากลนั้นถือว่าเป็นปีเถาะ ด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้ายังคงเป็นปีนักษัตรเดิมนะครับท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับอายุปัจจุบันอยู่หกสิบปีห้าเดือนกับสิบเก้าวัน ย่างหกสิบเอ็ดนะครับเรามาโฟกัสกันเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานโดยตรงกันเลยแล้วกันนะครับช่วงอายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ดเนี่ยคือราวตั้งแต่กุมภาหกหกถึงกุมภาหกเจ็ดนะครับมาตาเป็นสีในทางทักษามีความโดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับบริวารไปกระทบสุภะกระทบกระดุมพระมีโอกาสที่ดีในตำแหน่งหน้าที่การงานเช่นกันนะครับแต่ถ้าว่าช่วงอายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ดนี้ข้อเสียก็มีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับจุดที่หนึ่งนะครับอุตสาหะในทางทักษาไปกระทบทาสาและไปกระทบอริซึ่งถือว่าคู่แข่งหรือศัตรูมีกำลังนะครับจุดที่สองอายุในทางทักษาไปกระทบหีนะไปกระทบภยะอาจมีเรื่องคดีความเรื่องอึมครึมเรื่องไม่โปร่งใสนะครับซึ่งถือว่าจะมีความยุ่งยากนะครับในการแก้ไขปัญหาจุดที่สำคัญในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานช่วงอายุ หกสิบย่างหกสิบเอ็ดนี้นะครับ ก็คือนอกจากจะมีความโดดเด่นในเรื่องงานแล้วการงานนั้นก็มีความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งนะครับเนื่องจากมาตาเป็นกาลกินีจะมีบริหารเรื่องการเป็นหาปัญหาเรื่องการบริหารจัดการนะครับ ราหูเป็นกาลกินีในทางทักษาจะมีปัญหาเรื่องคดีความทำให้เกิดความเสียหายในตำแหน่งหน้าที่การงานเช่นกันที่สำคัญมรณะเป็นกาลกินีแทรกอยู่ด้วยเหมือนว่า จะมีลักษณะบุญมีแต่กำบังนะครับในช่วงหกสิบย่างหกสิบเอ็ดเนี้ยอย่างที่เคยบอกไว้ว่าตามความโดดเด่นเรื่องการบริหารจัดการนั้นครับถือว่ามีโอกาสได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแต่ทว่าเหมือนจะมีอุปสรรคเข้ามาแทรกนะครับในดวงในช่วงเดือนจรนะครับดวงชะตาของคุณเศรษฐานั้นจะมีความโดดเด่นราวๆสักปลายเดือนกรกฎาคมนะครับหกหกถึงสิงหาคมต้นเดือนสิงหาคมนะครับด้วยสุภาพเป็นสีในทางทักษามีโอกาสได้รับตำแหน่งนะครับในดวงชะตาของคุณเศรษฐาทวีสินนั้น ถ้าหากเลยวันที่แปดสิงหานี้ไปแล้วนะครับโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั้น เป็นไปได้ค่อนข้างยากยิ่งนะครับเรียกว่านาทีทองได้ผ่านไปนะครับ เนื่องจากปีจรไม่โดดเด่นเรื่องงานมากนักนะครับแต่ทว่าเดือนจรนั้นก็ถือว่าดีมากในช่วงดังกล่าวนะครับเมื่อเป็นดังนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า เอ่อในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคเพื่อไทยจะมีโอกาสได้ร่วม เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับในดวงชะตาของคุณเศรษฐาทวีสินหากเลยวันที่แปดสิงหาคมหกหกนี้ไปแล้วโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั้นถือว่าไม่มีนะครับส่วนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบตัวจริงเสียงจริงนั้นมีแน่และให้ระวังคนที่เคยกล่าวไว้ว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งส่วนจะเป็นใครหรือผู้ใดนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทา ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับโดยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปี เรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาบุคคลในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านก็ฝากไว้ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็มาสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำเป็นคลิปไว้มากกว่าสองร้อยห้าสิบคู่นะครับเลือกคู่ตามอัธยาศัยตามที่ชอบเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างโทรไม่ได้เอ่อ ไม่ได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ